แล้วคน
ซื้อยาดีกว่า
เอ้ยว้าวดิท้ายคลิปไปตัดแล้วคือวันนี้กูจะ
อุ้ย
ก็บอกได้อยู่เหี้ย
มาเล่น
เดี๋ยว
ป้าในหมาโพงว่ะเอากูจะมาเล่นเดลเร็วนะทุกคน
โอ้มันด่ากูเสย คนสมัยนี้เนาะ
เอ้ยเอ้ย
ปึกขนาดโคตรปึก
มึงอะปึกไอ้สัตว์
เอาด่า
เอาเงินล่ะเงินล่ะ
กูมีด้วยเนี่ย
มึงเอาไปหาโพงว่ะ ลงมา
ตุ้งไปซื้อยาโอเคบอลนี่คือคำสั่ง
ก็ไหนวะสัตว์
กูกำลังซื้อไอ้เหี้ย
นี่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 ขึ้นแล้วนี่นี่มันนี่มัน
บอกออมมาซื้อยาไอ้เหี้ย
กำลังไปครับ ขี่ม้า
ขามึงดิกูขามึงดิ
กูขางก่อน
กูขามึงก่อนนี่แหละเฮีย
เฮ้ยขอเก็บดิขายตบนางได้อย่าตบนางแม่ง
ทำไปซื้ออันนี้นะเว้ยมันบ่ได้หิวเลือดนะเว้ย
อ๋อ
ไอ้เครื่องอันนี้
ใช่แสลนเร็ว
มันบ่ได้หิวเลือดอย่างเลยนะเว้ย
ปัญญาอ่อนชิบหายเลย
มันต้องเป็นอาชีพมันนั่น
อาชีพตัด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 
อาชีพที่มันเล่นอันเนี้ย
อาชีพขมิ้นแดง
ถึงจะหิวเลือดได้ถ้าบ่แม่นอาชีพมันน่ะมันหิวบ่ได้
อาชีพขมิ้นแดง
อยู่ดู
อาชีพขมิ้นแดงหรือเปล่าวะ
เออชีพเขมิ้นแดง
ฮะ
เออ ยาทะลุโลกรถไฟอย่างเงี้ย
เฮ้ยมาเก็บไว้ในตัวเลยไม่ต้องวางไว้ข้างนอกดิ เอาใส่นะ กูรู้แหละมันไม่ได้กันกระสุนแล้ว
มันกันซอมบี้เขามากกว่า
เออมันไม่ได้กันกระสุนแต่กันซอมบี้เขายังดีกว่าอีกนะ
ขานี่ไม่
หยุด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  มีรอบกี่เดือนก็ไม่รู้
เอออันนี้ไปแปะอยู่หมองรถไฟปะ
โอ้ยเฮ้ยบ่ได้มันบ่ได้กันกระสุนแล้วกูบอกนะ
บอกอ้อมบอกอ้อมมาคุย
บ่ได้กันกระสุนแล้วมันคือกระดาษอะวางลงวางลงวางลง
ไฟมันกะขาดอยู่ดิ
มึงวางลงมึงกูบอกให้มึงวางลงไอ้
ว่างเลยว่างเอ้ยโยนทิมยังหน่อยนี่
ถ้าต้องเอารถไฟเลย
จูทิมมาจูทิม
ไปไปไป
ดีเขาต้องแตกตัวเขาไอ้เหี้ย
เห็นบนรถไฟไหลเลยแม่งนี่บางยานี่
พวกเขาเองไปเลย
ทำไมมันดันทำไมมันแต่ก่อนมันซ่อนทำไมปัจจุบันนี้มันดันตัวเพื่อนได้วะเนี่ย
พวกเขา
เอ้ยโดดได้แล้วไม่เป็นไรมันจะไม่พุ่งตัวรถไฟ
จริง
จะจำได้เอามึงโดดดูดิ
โอ้โห
เออมันตกนะ
โอ้โห
มันไม่ตกแล้วเขาปรับใหม่ไง
เฮ้ยเบคอน
กูเห็นเหี้ยยังแดงๆทั้งหน้าใบเหี้ย
มึงตกได้ไงเนี่ย ว่าไปตกรถไฟเฉยไอ้เหี้ย
ดินแดง
ไอ้เหี้ยไม่เอ้ยเดียมาส่ง
ดินแดงทั้งหน้า
สวก
ไปเออ
เขาสิไปเหยียบขี้หินแดง
เขา เหยียบหินแดงเนาะอ๋อโอเค
อมแดงว่ะไอ้เหี้ยกูค่อยมักอ่ะ
เฮ้ยพรมแดนไร้เขต
ของเงินน้อยเย่
พรมแดนไร้เขตรู้หินแดงก็เห็นครั้งแรกมั้ง
เออกูก็ไม่ได้
หินแดงเฮ้ยเหี้ยพรมแดนไร้เขตนี่นี่
เฮ้ยทานมันมีแร่ไหมอ่ะดูดิมีแร่
สกูหน้ากลางกลางหน้าเขต
กูมองบ่เห็นนี่อ่ะสีแดงอยู่จอกู
วันจอย
เอียก
จอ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 
จอดหาพอง
ไปอีกไปอีกไปอีกนิดนึงไปอีกนิดนึง
เออนั่นนั่นนั่นบังบังบัง จอจอจอ
ดูกูมึงกูไปแล้วเอ้ากูเพื่อทิ้งพวกไอ้สัส กูดิเล่นนานกูลืมเพื่อทิ้งพวกไอ้เหี้ย
ระวังกูก็บอกออมไพแลนด์เร็วที่สุดบอกออม
เท่ากันไอ้สัสทำเวนหมาป่าเลย
ยายายา
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มันทำไมไม่มีซอมบี้อ่ะ
ยายายา
โอ้โหเหี้ยนี่กูไม่ใส่ใครเนี่ย
อู้
มาไปอ่ะ
เอากดขาได้กดขามันแสดง
ตีทุบตีตายมึง
เอาใส่เสื้อเบิ้งใส่เสื้อเบิ้ง
ฮ่าฮ่าฮ่าพวก
เนี่ยยังเห็นยา
เขาคือลักเล็กขโมยน้อย
เอาไป ยาเลย
แบ่งยากันเนี่ย
เดี๋ยว
มีแล้ว
ไม่แค่สองอันนึง
มันมีแค่สองอันนี่
บักติม
มีสี่อันเนี่ย
บักติมหน่อยไปเลย
สร้างร่างพวกเป็นอย่างที่แต่ก็ต้องสู้กันอยู่ดีเออ
เออ
เร็วๆเยี่ยก่อนมันจะมืดไอ้สัส
เรือสร้างแม่มันหีแม่มัน เฮ้ยเฮ้ยครับ
ไปเร็ว
โอ้ขี่แม่มึงนี่
ไอ้เชี่ยมันจะมืดแล้วต้องรีบไปเลย
ไปหนึ่ง
กูไม่ได้ซื้อฟืนมาโดยจะบอกกูดีจะซื้อฟืนมา
เปลืองชิบหายเลย
ไปเลยตัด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 
ทำไมกระบอกเพชรมันหน้าตาเป็นอย่างนี้วะ ดูมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วปะกระบอกเพชรอะ
เด็ด
กูเล่นนานกูลืมเลยสัส
กับปกติไม่หรอวะสัตว์ เฮ้ยไปดึงวะปาดโคตรจิ้มกล้วยทิ้งไม่หน่อยหน่อย
ไอ้มึงใครเนี่ย
อุ้ยบ้าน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 
มา จอด
ไปอีกไปอีกไปอีก
ไปอีกไปอีก
มันไปโอมข้างหน้ามันคือไปโอมอะไรอะ
บิ๊ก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 
เด็ก ทีนี้แม่งไปเรื่อยไอ้สัส
อีหยังวะอีหนาบ้ามัน
มี ซอมบี้ตัวนึง
ออกมา กูไม่ได้เหี้ยเลยสัตว์ บ่สนละบ่สนละ
ยา
แม่งคนเดียวดิ
มันมีนะ
เก็บนี่ไปขาย
เอาไปคนเดียวดิ
5 บาท
โอ้
โอ้ยเหี้ย
ให้มันจูดเกือบตาย
โอ้ โห
ไปจูด
ดีนะ
นี่
ไปจูด
เกือบตาย
บ้านมัน
ให้มันจูดได้บอกกูได้อีกนะให้มันจูด
เอาเกือบตาย
ให้มันจูดเอากูอยู่ข้างๆด้วยอ่ะ
เอายารักษาก่อนอ่ะ
กูอยู่โต๊ะน้ำเลยนะ
เอายารักษาก่อนอ่ะ
ทุ่มไปจูดไปไอ้เหี้ย
ขอโทษขอโทษ
แม่ง
ขอโทษ
จุด
กูอยู่โต๊ะน้ำเลย
เกิดดีดีอ่ะจริงมันคือมาน้ำแต่เพิ่ง
ตื่นมาเลยแม่งตุ้ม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 แม่ง
เกือบตายไอ้ยี่เลือดกูเดินครึ่งหลอดแล้ว
กูอยู่โต๊ะน้ำเลยเนาะไอ้เหี้ย
เอิร์ธมึงบาดฟังปุ่นมึงฟังนี่
โอ้
กูออกไปยิงกันแดดไอ้เหี้ยเกือบตายอ่ะ
กูอยู่โต๊ะน้ำแม่มันเหลือยังบ่เด็กเลยวะ
ไอ้เหี้ยประตูรถไฟไอ้สัส
เบรกกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ อีได้ธรรมดาแล้วเย้
เฮ้ยพรมแดนไร้เขต
ไปเลยไปเลย
เจอบ้านที่มีปืนแน่ๆหลังนั้นน่ะถ้าสีส้มใช่ปะ
มันมีทองดิ
มันมี มันเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ปะ
ป้าสีชมพู
มาเฟอร์นิเจอร์ป่ะ
เออดูพอดีก่อนนะ
อืม
มันตกไอ้เหี้ยพอดีตกแล้วออม
เห็น ทาน
ไปเถอะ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 บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปเถอะไปเถอะ
เอาเร็ว
มันมืดไอ้ครับสู้ยังไงถ้ามันเป็นคือป้าปะโอ้โหไม่ใช่คือป้าไอ้เหี้ยประจำมันคือ
ไปยืนหา
ตึงแม่งตึงปวดมัน
เดี๋ยวของข้างหลังดีกว่า
พรมแดนไร้เขต
แม่งเนี่ยเขาเริ่มซื้อไฟไม่ได้หนีอึด
มันบ่มีไฟซื้อไอ้สัตว์
เออแมน
กูซื้อไปนานแล้ว
สร้างแม่มันเรามีไฟกระสือละ สร้างแม่มันสร้างแม่มันสร้างแม่มัน
หัวหลังแม่งด้วย
เงาอะไรแม่
ตกรถไฟก็คือกูบ่เห็นเหี้ยง
ปืนแปรด้านอะอยู่ในกระบอกหนักเข้าไปดีแล้ว
เบน
หมู่บ้านไอ้เหี้ยอุ้ยความเป็น
ซิ่งไปเลยซิ่งไปเลย
คงมีศักดิ์ศรีคำอยู่ที่ก็
หมู่บ้านน้อยนะ
เอาปะเอาหรือปะเอาหรือปะ
บ้ามันยังไม่มีปืนอยู่แม่ง
ว่าแล้วมันมืดขนาดนี้ยังเอาว่าท่านกูขาว
พวกเขาอะกดข้างมันตีเดี๋ยวตายเลย
มันแรงอะยิ่งดีของกูมีขวานอยู่เนี่ย
มันจะขี่โขงมีขวน
ซีวิวนี่เดี๋ยวกูเคยได้ยินเอ้ยบ้านอะไรสีฟ้า
บ่ต้องไปบ่ต้องลง
ตกไปไม่ต้องลง
เอาเร็วเอาเร็วลงอ่ะ
กูนั่งเล่นดนตรีเอ้ยยังกลับไปสู่หมู่บ้านมันไม่ได้โอ้โหคำพูดอะไรกันโคตรไกลเลยเบรกครับเบรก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  มึงอะไรอ่ะยืนหัวดูอยู่นั่นนะ ใช่ไหมล่ะ
ไม่เคยถึงยิ่งตาย
ซอมบี้ซอมบี้
เอาสมีว่าเผาเพื่อทิ้งควัน
ข้าบอยข้าบอย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ข้าบอยข้าบอย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ได้เสียงเพลงข้าบอยอี
หายได้ปะ
ใช่หรือไม่ใช่ซอมบี้บุก
บ่ได้บ่ได้ขี้กะขี้กะไอ้
หมอตายว่านี่จ้ะ
เสียงซอมบี้โดนยิง
แม่สิแม่สิแม่สิ
ข้าบอยอยู่ข้างๆหรือเปล่า
มันเป็นเสียงค่ะมันเป็นซอมบี้โดนยิงเสียงนั่นน่ะ
เองไอ้เหี้ย เหี้ยจริงนะเนี่ย นี่มาป่าว่ะ
ไม่น่ามีหายเลยมันมืดไปด้านจัด
เขาเสาลงเคยเห็นครับผม
โอ้ยเนี่ยกูไม่ชอบมันเสียงเพลงซอมบี้บุกว่ะ มันเขาเปลี่ยนเพลงอะไรวะกูไม่รู้นะ มึงอะไรเนี่ยมันยืนมองหน้ากูทำไม ไม่เห็นอะไรเลยมึงมืดแต่ก่อนมันไม่มืดขนาดนี้ป่ะ
เออ
มันมืดขนาดนี้วะ
จักไหมอีกวัน
แต่ก่อนมันยังพอเห็นเนาะ
พูดแปลกเลยเนาะ
อันนี้มันมืดแบบแปดด้านนะมันเข้าใจป่ะ
ไม่ขึ้นสาย ถ้าเข้าบ่อยมากจะยิงอยู่
ใช่กระสุนปืนมันลดอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ลดเยอะกว่านี้ที่มันยิงคาร์บอย
อีกกระสุนเต็มหมดเลย
ใช่ใช่
พอแล้วพอแล้ว
คาร์บอยจริงคาร์บอยจริง ไอ้ที่กูเกือบตาย
เข้ามาเข้ามา
ไม่ใส่ว่านะ
นี่กูขาพวกมันหมดละ
ลองมา
ได้มาแล้ว
มาจากตัว
ก็ขอข้าบ่อย
สองสองสอง
ได้ปะ
มันมีตัวนึงยืนอยู่บนอ่ะไอ้เหี้ยไปกูไปรอเองได้วะ
คอ
ขอข้าบ่อยได้ปะ
ขอเข้าบ่อยตัวหนึ่งแบ่งกันพูละตัว
มันมีสามตัวไอ้สัส
ให้ละแบ่งกัน
เออก็แบ่งกันพูละตัว
กูต้องไปล่อคาร์บอยมาให้มันโดนยิงอ่ะ
เฮ้ยเห็นละ
โอ้มีคาร์บอยสี่ตัว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะมากูเป็นยัง
เบอร์เกอร์สองสองเอาหนึ่ง
ลองมาก่อนลองมา
มันตกกูโดนยิงเกือบตายจะตินจะติน
เอิดลองมา สวยๆมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
จะตินจะตินมันยิงกูตายจะติน
โอ้ย สวย
มันตายยังมา
ตายหมดเลยตายหมดเลย
เดี๋ยวเบอร์เกอร์เอาสองเพราะว่ามันสละชีวิต ผมเอาหนึ่งคนละหนึ่งเบอร์เกอร์เอาสอง
ทำไมกูเกิดแล้วกูเดินไม่ได้
ขอตัวขอเข้าไปตรง
พูดมันมีอีกตัวนึงยืนอยู่พูนไหนเฮีย
ยืนหัวโดนั่นเหรอ
นี่สิละ
เอิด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 เอา
อ๋อมามึงเอาไปมาเอาไปติดรถติดรถไฟ
มานี่ของกูครับมานี่ของกู
กูเขามาดำ
จำปุ่มไม่ได้อะมัน
นี่ออมเอามาตัวนี้
นี่มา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 นี่มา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 
กูได้มาสองตัว
มันมีจริงๆมันมีใหม่ตัวนึงแต่มัน
กูได้มาสองตัว
ทำไมกูมีกล่องอย่างเงี้ยวะมันคืออะไรอ่ะอ๋อถ้าตายแล้วดับกล่องมันจะอันนี้เหรอ
ฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตก
ของมึงดรอปไหนไง
มันต้องเป็นกล่องอะไรอย่างเงี้ยเออดีอยู่ไอ้เหี้ยยันมึงดีกว่าแต่กว่าที่มึงแย่งของอะไรอะตายแบบยิ้มมุงแบบแต่ละโชว์ไม่เดินมาแบบ ของไม่เงียบเลย
ปะโซ เร็วเร็วเร็ว go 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 เอ็กกบ้า
เดี๋ยวจะเฝ้ากูต้องขายอันนี้เหี้ยมันก่อน
น่าจะอยู่ดีขึ้นนี่
จะไปซื้อปืน
มันมีโรคฝนตกด้วยเหรอนี่ไม่รู้นั่นเนี่ย
มีเพิ่งรู้เปล่า
ไอ้จะไปรู้บริเวณมา 4-5 เดือนหน่อยสัส
จะได้ขึ้นมาเปล่าวะค่อยไปซื้อ
กูว่าอะไรมันกี่ปีแล้ววะ
ก็เท่ากับเมื่อคลิปล่าสุดที่มึงเด่นนี่มันคือจากปีก่อนนะแล้วจากเดือนก่อนนะ
สอนมโหสิ สื่อตายแมวเหรอวะ
กูมีมาสองตัว
สื่อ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็ดีแล้วเอาเป็นอันนั้น
เสือปืนก็ได้
มีเงิน52 บาท
กี่บาทจัง
มีร้านขายปืนบัว
เสียสละเสียสละไม่ใช่กู
75 บาทปะขี่มึงเอ้ย เออเอาแล้วกูบาเนี่ยเออ ปืนติดปืนติด
มีไผ มีไผมีเงิน
โอเค
จักบาทจักบาท
พอซื้ออันนี้วะ ซื้อทานอ่ะมีไผซื้อทานยังเนี่ย
มีฮะยังไม่ได้ซื้อเลย
มาซื้อดิมาซื้อดิ มีไฟเนี่ย
มีอยู่52 บาท
ลงมาซื้อมาซื้อ
มีอยู่ 35 บาท
เดี๋ยวจะซื้อหลายๆอันเอาไปตุนน้ำ
มีอยู่35 บาท
เขาต้องบุกหมู่บ้านถ้าจะบุกหมู่บ้านบอกไปอม
กูหยิบผีเหี้ยยังไม่ได้เลยเว้ย
เปิดตัว
ปืนเขารีมเร็วการถือมานะ
โทรศัพท์กูบักเลยไอ้เหี้ย
นั่นมา 40 มา40
ฮะ
โทรศัพท์กูบักเลยไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เราซื้อได้นะ
กดคำว่าทิ้งเนี่ยเออ ลาก
โอ้โหลาปากเลยกูซื้อได้แค่ปืนอะซื้อได้แค่ปืน แม่งเนี่ย เอิดกูซื้อได้แค่ปืนอะ ซื้อได้แค่ปืน จะรู้เสือลูกกระสุนหาเอาเองดีกว่า
ไม่ต้องซื้อหรอกออมไอ้เหี้ย
โอเคบอก
ไม่ต้องซื้อหรอก
เอาไป ไม่หา
ลูกโม่นี่จักบาทเนี่ยปืนนี่จักบาทเนี่ย
อันใด
40ป่ะ
60 40 40
นี่มองแพงอย่างว่าปืนที่มี 75อันนี้50
40 กว่าบาท ให้มากูเด้อมาตีกับโทซันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมากูยังไม่ได้ติดเดี๋ยวมา
กระสุนลูกซองมาจากไหนวะ นี่สีน้ำตาลป่ะ
อ้อมเสื้อเพิ่งสิเหมือนไปฮะ
เดี๋ยวกระสุนลูกซองสีอันไหน
อ้อมเสื้อเพิ่งดิ
ลูกโซ่ซองกำนันบ่
ไม่ใช่เป็นลูกซองลูกซองนี่
ปกติเลยสีน้ำตาล
นี่เออ สีน้ำตาลเนาะ
เออเสื้อเพิ่งก็เต็มละ
เดี๋ยวซื้อส้นตีน
เชี่ยเงินกูเบิดตัวละการลงทุนครั้งนี้มีความเสี่ยง มึงอะไรอ่ะมึงจะมาดรอปปืนกูเหรอ
มาเบิ่งสิ
ยันเข้าไว้ยิ่งมาเอาตายดูวะ
มัน
ไม่ยิงหมาหรอก
วิ่งมามันยิงคนแทน ฮ่าฮ่าฮ่าบวก
ตีหาได้แมงนี่
บอกว่า
ระหว่างขวานกับพวกในแรงกว่ากันวะ
ขวาน
หวาน
ใจละ
เออ
เรียนต้น
กูลงตีมาจะหวง
วันนี้ตีหมาจะควงแมง
ลงตีมาจะหวงกัน
ยังหน่อยก็มีอยู่
ตี
ถ้าคืนนี้ไป
เออบักนี่ ตีหมาตีหมา เฉียบเฉียบ เอ้ยตัวสีดำมึงอะเอิด
เอ้ย
นี่สีน้ำตาลของกู ดูของกูสีไหนกูเลยแต่
ฉันอยากมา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 
ระวังซอมบี้ที่
มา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 
อีกับกับอีกับกับอีกับกับ
ซอมบี้มันขายไม่ได้กูจะเดินไปขายทั้งนั้น
สมิมันขายบ่ได้มันยังจำได้อยู่เลย เอาไปซื้อเพิ่มกันนะก็ได้
ก็ไปซื้อพุงไปซื้อพุง
ซื้อเพิ่มกับสีเต็มเลย
ต้องออกเดินทางดีไหมหรือรอคืนพรุ่งนี้
เอาเดินทาง
เดี๋ยวมืออื่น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 อย่าไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มือบิ๊ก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 บักอมท้องท้อง ท้องท้อง
เทวทองไม่ใส่
ตรงไหนวะโอ้ยมันเกิดในนี้เลยไอ้เหี้ยไม่มีใครเห็น
นี่ไหน หลังนะ
เมตีบ่ได้
เทวทองเออเนาะจริงด้วย
คือทำไมเราตีไม่ได้วะ โอ้ ไอ้โคตรเร็วไอ้สัส
อ้อมไปซื้อนั่นไปซื้อทาน
ไปซื้อทานนะ
ไปเลยพวก
ประเด็นคือทองใหญ่เลยนะก่อนใหญ่เลยนะ
ซื้อทานไปเก็บแบบ หรือว่าสิเก็บทานไว้ก็ได้เพราะว่าซื้อเบิ้งสิเต็มแล้ว
เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนถ้าคืนนี้มีงูหมาป่าหวานเจี๊ยบโอ้โหถึงงูหมาป่าไม่เป็นจริงไอ้เหี้ย
มาปลามาปลา ซอมบี้
กูเห็นคาร์บอยมันยืนหัวดูอยู่
ซื้อทานกัน
ไม่ใช่จุไอ้กระบอกเพชร
ไม่มาปลาอีกอ่ะ
ซื้อไฟป่ะเสอะ
งูหมาป่าคือนี่
ซื้อไฟป่ะ
สวย
ไม่ซื้อทานอะไรสองก้อนเลยถ้าเงินพอซื้อสองก้อนก็ซื้อสองก้อน
พากันแย่งหมาปลาแท้แมงนี่
ถ้าบ่พอก็ซื้อทานหนึ่งก้อนก็ไฟหนึ่งอัน มึงเลือกเอาอ่ะเลือกยังอ่ะ
แดแดฮะ
เอ้ย 40 บาท40 บาทเออ40 บาท
ข้าบอย ข้าบอยยืนอยู่น่ะ
เงินมันมีเท่าไหร่
กูเงินกูมี74
ซื้อทานนะซื้อทานสองก้อนพอแล้วก็ทอดน้ำมัน แม่งตอนคืนแม่งมืดไปได้ทำไมมึงไปซื้อได้ไงวะ ไปไปมึงเอาเงินไปเท่าไหร่วะ
เออไม่12 บาทอันนั้นใช่ป่ะ
24 บาท
ไม่มีขายบ่
นี่
ขาย
อีเดี๋ยวไปซื้อกัน มาปลามาปลาอีหลีมาปลาอีหลี
เอ้ย
พอได้จะเอาไปซื้อ
แม่งเอ้ย
ปืน
เร็วกูมึงอ่ะกูเร็วกูอ่ะ ไอ้เหี้ย ทำไมใช่มันดูน่ากลัวขึ้นวะแต่ก่อนมันไม่น่ากลัวกันนี้ป่ะ
อืม
มันดูแบบดูดันต่อยกูตายที่วันก็ได้ แต่มา
อยากได้มันก็มีปืนคนเดียว
ถึงกูมีปืนคนเดียวแต่กระสุนกูหน่อยไง
มาปลาอีขอเด้อขอเด้อ
แบ่งกันกูแบ่งกันพอมึงเข้าใจปะ
ขอจักหาตัวพอ
โอ้มึงเถอะไอ้เหี้ยแบ่งกันเอานี่
ตัวนึงขอตัวนึง เอาตัวนึง
รถไฟให้บุกออมไหมเนี่ย ยังบ่ได้อยู่เลยเนี่ย
ยังไปรอหมาป่าเดี๋ยว
ไม่มันจะเกิดอย่างนี้แหละ มันจะเกิดอะไรมันไม่ได้เกิดมันไม่มีมันไม่เหมือน
นี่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 
มันจะหาความ รถไฟก็ยิง
บ่ทันแล้ว มันเก็บไปก่อนแล้วมันบ่ทันแล้ว
เดี๋ยวรอมันให้ มานี่ให้
เออ
ฮ่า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 
รถไฟของกูไอ้เหี้ย
ตัวละตัว ขออย่างหัวจะได้ตัวเดียว
แต่ เฮ้ย
เดี๋ยวขอเด้อ
ฮะ
โหฮะ
กูขามึงทิ้งอ่ะกูขามึงทิ้งอ่ะกูบอกเลย
ขอจักสี่ ขอจักสี่ตัวพอ
โอ้โอเค
สี่ตัวเหี้ยแล้วไปขายเร็วๆมันกูจะขับรถไฟแล้วเนี่ยมา
เศร้าเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวพ่อสิไป
ไปขาย
เร็วเร็วเร็ว
ขาย
ติงเวนาโปวอชโนมากิชั่น
ไปซื้อทานมาตุนก่อนไอ้เหี้ย เฮ้ยกูตุนรถไฟได้
มี32 บาท
นี่64 บาท
ซื้อปืนทำไมเอออ๋อกูรู้แล้วปืนอีหยัง
เพื่ออย่างก่อนเพื่ออย่างก่อนซื้อทาดีเหี้ย มึงจะซื้ออย่างไรกูว่ามีเงินเท่าไหร่เอา
60
64
เอาแล้วแต่แล้วมึงจะซื้ออย่างแต่กูจะซื้อทานก่อนเดี๋ยวพอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ปืนอยู่ร้านทานน่ะแม่ออมปืนอยู่ร้านทาน60 บาท
อืม
มันคุ้มนี่เหี้ยปืนกากที่ไหน ปืนนี่กากที่ไหนปืนโบราณนี่
ปืนเตะนะ
เออ ทำไมมันแต่ก่อนมันไม่มีระบบ stamina ป่ะ
แต่ก่อนมัน ไม่มีบท หน้า
คิดว่ามีไม่น่ามีนะ
อ่ะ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 
แล้วขึ้นมากูจะขับรถไฟ
มันเล็งมาได้ปืน
เล็งได้มันมีปุ่มเล็งอยู่
เล็งยกมือ เชี่ยเท่ตายไหมเถอะวะ
ขึ้นมาเดี๋ยวมองข้าวบอยให้บอกออมยิงข้าวบอย ให้ยิงมากะ
นี่มาซื้อปืนอย่างมากกว่ามันแล้วแหละ
ปืนพก
เออ เดี๋ยวว่าทำบุกด้วยเฮ้ยทาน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 
เฮ้ย
เอียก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 ขี้กะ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  ดึงดึงดึงเวรกลับมาเพื่อลงทัน
เอ้ยตั้งหน้าปราสาทเป็นเว็บไพ่ป่ะน่ะ
จะไปหาเรื่องมันเลยไอ้เหี้ย ต้องกดค้างเหรอตีรัวไหมอ่ะ
บ่ได้ต้องกดค่ะ
แม่กดตีรัวมาตั้งนานเลยเหี้ยไม่มีใครบอกกูเลย ภาษาไฟฟ้าจะไปหาเรื่องเลยไอ้เหี้ย
เอาท่าหน่อยไปใส่เลยท่าหน่อยไปใส่
ใส่พี่อะไรท่าติมหรอ
ก่อน
เออ
เดี๋ยว
มาติมแล้ว จีเทียงกูเป็นคนใส่ละสุด
ไอ้เหี้ยต กรถไฟ
ไม่มีทานตก ทีนี้คือกูจับทานไม่ได้ด้วย เข้าอะไรอ่ะ
ฮะหมด
แทรกตูเขาอีก ไปไปไปไอ้เหี้ย
หมาแมวมันเหลือ
กูมาถือเนี่ย
นี่ไปสู่เอ้ยไม่ใช่ปราสาทแวมไพร์
แถมว่ากูอยู่ไกลจากหมาแล้วตีถือได้ไงกันไม่รู้
อ๋อกูรู้แล้วปราสาทยัง
ภาษานั่น
ปราสาททหาร
มันไม่ค่อยโหดมันจะมีดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์อยู่แต่ว่ามัน ของข้างในโคตรกากเลยอ่ะ ไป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 โอ้ยองค์นี้มันนุ่มมาปลาจะเกิดได้ปะถ้าจะไม่ผิด ใช่องค์นี้มันนุ่มมาปลาจะเกิดได้ เนี่ยหมาแม่งกลัวเยอะเลยเนี่ย
เอ๊ะเห็นหมาหรือเรียนอะไร
เอ๊ะอันนั้นมันฝูงอะไรอ่ะกูเห็นมันมีเหมือนมีไม้อยู่ตรงกลางแล้วมีฝูงอะไรรอบๆอ่ะ
เป็นหมางานเรียนอะไรยังไง
ทอง
ว้าวว้าวไปไป
บ่
หมู่บ้านดีกว่าไอ้เหี้ย
เห็นหมาตามเลยเนี่ย
คนมีปืนครบยังไง
ยังเลยเหี่ยวยังบ่มีเลย ซื้อเหี้ยยังมึงกับบ่พอแมว
<laughs> เป็นอย่างคือบ่พอวะ
2 บาทหนึ่ง
เย้ยา
อย่าให้เยอะเลยป่ะ
ไม่มียายังไม่มี
มึงว่าปลาสองตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
สองตัวนี่นะ
ถูได้ถูได้
มึงได้เหี้ยอะไรเล่า
ว้าว
ไก่กูมีหูตายวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ปูนปูน
หมู่บ้าน
บ้านใหญ่ซะด้วย
มีอะไร
เดี๋ยวเหี้ยข้างบนมันมีอะไรที่จะเด็กแล้ว ไปดิไปดิ
ไปแล้วไปแล้ว ยิงปืนใส่มาเลย
นี่เขาไปที่บ้านที่บุมีซอมบี้กันโอ้โหโดนไป
ไอ้เหี้ยเนี่ย
พยาบาลพยาบาล
ไปไว้เหี้ยแม่งเอ
เออ ตายหนึ่ง
นี่ถึงอะไรสีฟ้าว่าของ
หาคือหาหายัง หายัง
ไม่มันไม่ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไอ้หายังเกณฑ์ประมาณ
เหี้ยอะไรวะนี่กูไม่เหนื่อย
ดูแม่หายัง
หาลาจะพืชเพียงมัน5 ตัวเปล่าโอ้ยหน่อยจ้าหัวแอมไปแล้ว เดี๋ยววะ ทำไมมัน หาแต่พวกเปิดไปงงเป็นบ้า
มีธนาคารอยู่มีธนาคารอีก
ตาย เอิร์ด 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 รักษา เอิร์ด รักษา พันยา พันยา เอิร์ด ระวังหลังมึง เว้ย เต็มตัวนะเจ๊ เอา เอา
กูเลยตาย กูลากหัวไอ้เหี้ย
คมคม โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็มีเพียง
ไม่
ไม่ เอาไอ้สัตว์ นะครับทุกคน คลิปนี้ก็มีเพียงคำนี้ <laughs> คำนี้เลยครับ คำนี้อ่ะ บายซาเบอร์นะ อ่ะ ฮัน โอเคครับ บาย ขัดเด้อ เย้ 0 0 0